โอ้ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวงั้นน่ะ
เออ
<laughs> ดูว่าปลาเก๋า
ยังหมุนไม่แน่นะยังหมุนไม่แน่นะ
เออเออ อ่ามาแล้วครับโอ้โห ดูปากมันสิ
เจ็ดแปดขีดได้อยู่
โอ้โห มันผอมอ่ะ มันเป็นปลาแบบ ปลาหลุมนะปลานิลหลุมแน่นอน มันผอมมากเดี๋ยวดูก่อน ดูนะครับมันเป็นปลานิลหลุมนะครับ หืมดู เต็มปากนะครับขอ เอ่อเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ดูดูปากมันนะครับ ดูดูลูกตามัน ตกแบบสองขอนะครับผม